ก็คลิปนี้นะครับผมจะ มาเตือนภัยทุกคนหรือ ใครที่กำลังจะปลูกไผ่กิมซุงนะครับดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็คือมี YouTube เกษตรหลายๆช่องนะครับชอบขายคอนเทนต์นะครับ เป็นนักปราชญ์แห่งการพูด หนึ่งไร่หนึ่งแสนนะครับหนึ่งไร่แก้จนนะครับ หนึ่งไร่หนึ่งแสนเป็นคำพูดที่ ติดปากของพวกนักยูทูบเบอร์หลายๆคนนะครับลองไปศึกษาดูได้นะครับพวกนี้จะเป็นนักปราชญ์แห่งการพูดแห่งการ หว่านล้อมนะครับบอกว่าหนึ่งไร่หนึ่งแสนนะครับปลูกไผ่กิมซุงขายรายได้วันละพันวันละสองพันนะครับไม่มีจริงนะครับแบบนั้นอย่าไปเชื่อนะครับแบบนั้นอย่าไปเชื่อผมจะออกมาเตือนภัยนะครับสำหรับหลายๆคนที่ คิดที่กำลังจะปลูกไม้ไผ่กิมซุง ตัวนี้เป็นไผ่ที่ผมปลูกที่สวนนะครับปลูกที่สวนเป็นไผ่กิมซุงปลูกง่ายมากวิธีการปลูกก็ไปดูในคลิปผมได้เลยนะครับวิธีการปลูก เป็นการเอา หน่อหรือว่าแขนงนะครับไปปลูกปลูกง่ายมากไผ่กิมซุงนะครับตัวนี้นะครับแถวบ้านนะครับแทบจะขายไม่ได้ไม่มีใครกินแล้วก็ไม่ค่อยมีใครซื้อด้วยนะครับเพราะว่า มีเกือบทุกบ้านนะครับใครๆก็มีครับไม้ไผ่ จะออกเยอะสุดช่วงหน้าฝนนะครับกอหนึ่งจะออกเยอะมากของผมนะครับมีอยู่กอหนึ่งเก็บตลอดทั้งหน้าฝนนี่ประมาณหลายหน่อนะครับดูครับรอยที่ผมตัดอันนี้เป็นกอที่ขี้เหร่ที่สุดในสวนของผมนะครับมันจะมีกอหนึ่งที่สวยมากนะครับปลูกง่ายแล้วก็ ต้นใหญ่นะครับมีหน่อเยอะนะครับมีหน่อเยอะ มีพวก YouTube หลายๆคนนะครับเอาไปสร้างคอนเทนต์นะครับให้กับช่องตัวเองบอกว่า หนึ่งไร่หนึ่งแสนนะครับหนึ่งไร่หนึ่งแสน หนึ่งวันสร้างรายได้ได้วันละพันสองพันนะครับบอกเลยนะว่าก่อนที่เราจะปลูกอะไรต้องไปศึกษาดีๆนะครับผมรู้จัก ลุงคนหนึ่งอยู่แถวบ้านนะครับลุงคนหนึ่งอยู่แถวบ้าน ไปดูวิธีการปลูกมาจาก YouTube นะครับไปดูวิธีการปลูกนะครับแต่ไม่ได้หาตลาดตลาดก็ไม่ได้รองรับนะครับไผ่ ไม่เชื่อไปศึกษาดูได้เลยนะครับไม่มีตลาดรองรับแกปลูกเนื้อที่ประมาณ สามไร่ สามสี่ไร่ปลูกเสร็จ ตอนที่ผมไปคุยกับแกแรกแกบอกว่าแกมีตลาดรองรับไปขายที่นู่นที่นี่สุดท้ายพอแกปลูกจนโตนะครับ ไม่มีตลาดรองรับขายก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีแล้วหน่อไผ่กิมซุงเป็นไผ่ที่ออกเยอะมากสุดท้ายแกไม่ได้ขายนะครับ แล้วไผ่ก็เต็มพื้นที่ สามถึงสี่ ไร่ของแก สุดท้ายก็ปล่อยทิ้งขว้างแบบนั้นโดยที่ไม่ได้ขาย นี่คือการตลาดของพวก YouTube บางคนที่ชอบเอาไปปั่นนะครับปั่นช่องตัวเอง นะครับพิมพ์ว่า หนึ่งไร่ หนึ่งแสนแบบนี้นะครับมีหลายคำพูดนะครับแต่มีคำพูดหนึ่งก็คือหนึ่งไร่หนึ่งแสนรายได้หนึ่งวันหนึ่ง หนึ่งพันแบบนี้ก็มีนะครับมีหลายๆเคสให้ศึกษาลองไปศึกษากันได้นะครับบางคนก็ขายท่อนพันแบบนั้นนะครับเขารวยจากอะไรต้องไปศึกษาดูนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะออกมาเตือนภัยสำหรับพวก YouTube บ้าๆหลายๆคนนะครับที่มันทำแบบนี้นะครับ ทำให้หลายคนเข้าใจผิดนะครับคิดว่ามันรายได้ดีแล้วไปปลูกนะครับที่จริงไม่ใช่นะครับ ลองไปศึกษากันดูดีๆสำหรับการปลูกไผ่หรือว่าพืชอื่นๆนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้